ช่วงตรวจเหตุของเราวันนี้นะคะหนึ่งท่านค่ะ พูดคุยกับคุณพิมรดาพิมทาค่ะ เจ้าหน้าที่ศูนย์รับเรื่องร่วมด้วยช่วยกันตอนนี้อยู่ในสายแล้ว สวัสดีค่ะ คุณพิมรดาคะ
สวัสดีค่ะคุณหทัยชนกและก็สวัสดีคุณผู้ชมทาง POLICETV ด้วยนะคะ
ค่ะเชิญได้เลยค่ะ
ค่ะ ค่ะมาดูสรุปอุบัติเหตุในช่วงระหว่างกันที่ผ่านมากันนะคะที่ผ่านทางศูนย์ปฏิบัติการใหญ่ร่วมด้วยช่วยกันหนึ่งหกเจ็ดเจ็ดของเราค่ะอาสารับแจ้งจากอาสาร่วมด้วยบางแคสองหนึ่งนะคะอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ยามาฮ่าฟีโน่สีชมพูทะเบียนสรศรีจอจานชอชิงหกสี่หกกรุงเทพมหานครเสียหลักพลิกคว่ำเองค่ะเหตุเกิดที่บริเวณถนนพระรามเก้าพระรามเก้านะคะใกล้เคียงกับซอยพระรามเก้าห้าสิบเจ็ดค่ะพื้นที่ของเขตบางกะปิมีผู้บาดเจ็บสองรายอาสาช่วยเหลือปฐมพยาบาลเบื้องต้นในที่เกิดเหตุก่อนที่ศูนย์วิทยุร่วมด้วยช่วยกันประสานงานต่อเนื่องที่รถนอรถมูลนิธินอสยามหัวหมากหนึ่งหนึ่งหนึ่ง
ค่ะ
หนึ่งหนึ่งศูนย์ ศูนย์สองเจ็ดช่วยเหลือนำส่งโรงพยาบาลเพชรเวชพื้นที่ของสนหัวหมากค่ะ รับแจ้งจากอาสาร่วมด้วยปราการหนึ่งสองแปดอุบัติเหตุรถเก๋งโตโยต้าวีออสสีขาวทะเบียนสามกไก่บไม้บใบไม้สามสี่หนึ่งสี่กรุงเทพมหานครเฉี่ยวชนกับรถแท็กซี่โตโยต้าอัลติสสีฟ้าทะเบียนททหารสเสือสองเก้าหกหกกรุงเทพมหานครเหตุเกิดที่บริเวณหน้าบริษัทยูนิโก้ถนนกิ่งแก้ว พื้นที่ของบางพลีสมุทรปราการนะคะมีผู้บาดเจ็บชายหนึ่งรายค่ะอาสาช่วยเหลือปฐมพยาบาลเบื้องต้นในที่เกิดเหตุก่อนที่มูลนิธิร่วมกตัญญูจุดเทวะช่วยเหลือนำส่งโรงพยาบาลจุฬารัตน์เก้าในพื้นที่ของสภ.บางแก้ว
ค่ะ
ถัดมารับแจ้งจากอาสาร่วมด้วยเฉพาะกิจทองหล่อสองสี่เจ็ดสี่และหนึ่งเก้าเจ็ดมีอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ฮอนด้าคลิกสีเหลืองดำทะเบียนวอแหวนลอลิงต่อเต่าห้าหกสี่กรุงเทพมหานครค่ะเฉี่ยวชนกับรถเก๋งนิสสันอเมร่าสีดำทะเบียนคระฆังนอหนู เจ็ดหกเก้าศูนย์กรุงเทพมหานครเหตุเกิดที่ซอยเอกมัยสิบเก้าถนนสุขุมวิทหกสิบสามมีผู้บาดเจ็บเป็นหญิงหนึ่งรายนะคะรถกู้ชีพป่อเต็กตึงหนึ่งศูนย์สามให้การช่วยเหลือนำส่งโรงพยาบาลเลิศศิลป์ในพื้นที่ของสน.ทองหล่อค่ะ
ค่ะ
ถัดมานะคะช่วงล่าสุดเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะก็รับแจ้งจากทางศูนย์วิทยุแจ้งข่าวดอนเมืองนะคะมีอุบัติเหตุเครนล้มทับรถยนต์นะคะบริเวณลานจอดรถหลังสถานีรถไฟดอนเมืองค่ะในพื้นที่ของสน.ดอนเมืองนะคะตรวจสอบก็พบรถเครนขนาดใหญ่เอียงล้มนะคะทับรถยนต์จำนวนสองคันค่ะได้รับความเสียหายโชคดีมากเลยนะคะมีผู้ได้รับบาดเจ็บหนึ่งรายนะคะ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ค่ะมีการปวดหลังแล้วก็บาดแผลแตกที่ศีรษะรถกู้ชีพคุ้มเกล้าก็ให้การช่วยเหลือนำส่งโรงพยาบาลภูมิพลค่ะล่าสุดนี้ก็ดำเนินการในพื้นที่เกิดเหตุก็ค่อนข้างที่จะเคลียร์พื้นที่แล้วแล้วก็เปิดเส้นทางเดินรถไฟได้ตามปกติแล้วนะคะคุณอภัยชนกขออภัยค่ะขอบคุณอภัยชนกนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะค่ะ ถัดมาค่ะ รับแจ้งจากมูลนิธิร่วมกตัญญูนะคะเกิดอุบัติเหตุหม้อแปลงรถหม้อแปลงไฟฟ้าระเบิดภายในโรงงานผลิตอุปกรณ์ป้องกันฟ้าผ่าบริษัท เค เอ็ม แอล เทคโนโลยีจำกัดค่ะเลขที่
อืม ค่ะ
ยี่สิบหกทับสอง หมู่เจ็ด ตำบลบางเลน อำเภอบางใหญ่ จังหวัดนนทบุรีค่ะซึ่งขณะเกิดเหตุก็มีพนักงานโรงงานปฏิบัติงานอยู่นะคะส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตเป็นหญิงหนึ่งรายค่ะบาดเจ็บทั้งหมด สิบสอง รายเจ้าหน้าที่อาสากู้ภัยนำส่งโรงพยาบาลเกษมราษฎร์รัตนาธิเบศรเหตุเกิดในพื้นที่ของสภ.บางใหญ่นะคะ แล้วก็สุดท้ายค่ะเป็นข่าวดีนะคะความคืบหน้ากรณีที่เมื่อวันที่
ค่ะ
สามสิบ เมษายนค่ะ
ค่ะ
ที่ทางคุณจิติมานะคะแจ้งผ่านทางร่วมด้วยช่วยกันหนึ่งหกเจ็ดเจ็ดค่ะว่าคุณพ่อของเพื่อนสนิทนั้นหายออกจากบ้านนะคะชื่อคุณพ่อพรเทพรุ้งแสงจันทร์อายุ
อ่า ค่ะ
หกสิบสี่ ปีซึ่งคุณพ่อมีอาการหลงลืมหายออกจากบ้านที่ซอยลาดพร้าวร้อยหนึ่งค่ะคืบหน้าล่าสุดนะคะปรากฏว่าพบคุณพ่อแล้วค่ะตั้งแต่ช่วงเช้ามืดของวันที่สองพฤษภาคมที่ผ่านมานะคะโดยมีพลเมืองดีค่ะเป็นคนขับรถจักรยานยนต์รับจ้างพบเห็นว่าคุณพ่อเนี่ยเดินอยู่ในซอยลาดพร้าวหนึ่งศูนย์หนึ่งก็เข้าไปพูดคุยแล้วก็พบเอกสารบัตรประชาชนในตัวคุณพ่อก็เลยพาไปส่งที่บ้านนะคะก็ปลอดภัยดีค่ะอันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกท่านที่ร่วมด้วยช่วยกันกันด้วยนะคะตรงนี้ก็พบคุณพ่อแล้วค่ะโชคดีมากๆเลย
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะนะคะก็ต้องบอกว่าบางครั้งมันไม่ได้โชคดีแบบนี้นะคะที่เวลาคุณพ่อหรือว่าคนในครอบครัวของเราหายตัวไปแล้วก็จะมีคนเขาเรียกว่ามีข้อมูลต่างๆแล้วก็ประสานกันช่วยเหลือกันแบบนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะสุรชัยสวัสดีค่ะ
ได้เลยค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะคุณพิมรดาค่ะ ค่ะนะคะช่วงนี้เองนะคะอย่างที่บอกกันว่าอุบัติเหตุต่างๆก็เกิดขึ้นบ่อยโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงนี้วันหยุดยาวรถก็อาจจะเยอะตามสถานที่ท่องเที่ยวหรือว่าจังหวัดอื่นๆเองคุณผู้ชมก็ระมัดระวังกันด้วยนะคะก็มีสกู๊ปดีๆจากร่วมด้วยช่วยกันต่อเนื่องเลยนะคะนำมาฝากพวกเรากันด้วยค่ะถ้าย้อนไปตั้งแต่ช่วงแรกที่บอกว่ามีคลิปเกี่ยวกับการเล่นโทรศัพท์แล้วก็ใครที่เล่นอาจจะเผลอแล้วก็ไม่ทันระวังตัวก็อาจจะถูกกระชากไปได้แต่อีกกรณีหนึ่งค่ะกรณีนี้ก็น่าสนใจแล้วก็ต้องระมัดระวังตัวด้วยนะคะเพราะว่าเตือนภัยค่ะเป็นในเรื่องของการขโมยมือถือรูปแบบใหม่ขโมยโทรศัพท์ของเราเนี่ยแหละเขาก็อาจจะมีการแอบอ้างมาขอความช่วยเหลือแบตโทรศัพท์หมดอะไรต่างๆบ้างเราก็ใจดีให้เขายืมโทรศัพท์ไปหลังจากนั้นเขาก็เพ่นหนีเลยนะคะไปพร้อมกับโทรศัพท์มือถือของเราเรื่องนี้น่าจะเป็นเรื่องเตือนภัยได้อย่างดีติดตามชมพร้อมกันได้เลยค่ะ
การเล่นโทรศัพท์ในที่สาธารณะ คุณอาจไม่รู้ว่ากำลังตกเป็นเป้าสายตาของมิจฉาชีพ ซึ่งนั่นหมายถึงโอกาสที่คุณจะสูญเสียทรัพย์สินก็มีมากยิ่งขึ้น แล้ววันนี้ศูนย์ประสานงานร่วมด้วยช่วยกัน มีเรื่องของการขโมยโทรศัพท์มือถือรูปแบบใหม่มาแจ้งเตือนกันครับ ศูนย์ประสานงานร่วมด้วยช่วยกันสำนึกรักบ้านเกิดจังหวัดชุมพร ได้เข้าพูดคุยกับพันตำรวจเอกภัคพล ทวิศรีผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองชุมพร เกี่ยวกับการขโมยโทรศัพท์มือถือของกลุ่มมิจฉาชีพในรูปแบบใหม่ ซึ่งอยากแจ้งเตือนให้ประชาชนทั่วไปได้รับทราบกัน โดยเริ่มแรกมิจฉาชีพจะเลือกเหยื่อที่เป็นเยาวชนหรือผู้หญิง ใช้โทรศัพท์มือถือยี่ห้อดังและมีราคาแพง จากนั้นจะทำทีท่าเข้ามาขอความช่วยเหลือ แบตเตอรี่โทรศัพท์หมดกำลังมีธุระด่วน ขอยืมโทรศัพท์ ดังนั้น ศูนย์ประสานงานร่วมด้วยช่วยกัน จึงขอฝากเตือนไปถึงผู้ที่ชอบเล่นโทรศัพท์ในที่สาธารณะ หากมีคนที่ไม่รู้จัก แม้จะแต่งตัวดูดีภูมิฐาน ก็ควรปฏิเสธเพื่อเป็นการป้องกันในเบื้องต้น โดยอาจแนะนำให้ใช้ตู้โทรศัพท์สาธารณะในพื้นที่ใกล้เคียงแทน